โยโลทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ DreamKung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างกับดัก แกล้งเพื่อนขุดแร่นะครับ ก็คือ เห็นเพชรอยู่ข้างหลังไหมครับ ถ้าผมขุดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูกันเลย เฮ้ยอะไรอะ ไปดีกว่า โอ้ ถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดก็ไม่เหลือซากนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสร้างกันเลยนะครับ แต่ผมจะสอนแบบย่อยๆนะครับ นี่ครับ ให้คุณอาจจะเป็นครีเอทีฟก็ได้นะครับ แต่ให้วางบล็อกกรวดไว้ข้างบนนะครับ เพื่อเป็น ให้โคนแนบเนียนนะครับ นี่ ก็วางสาย redstone หนึ่ง เป็นวิธีง่ายๆนะครับ นี่ โอเค แต่แต่ห้ามวางทีน ที เอ็น ที ใกล้ๆบล็อกพวกนี้นะครับ เนี่ย คุณต้องทำแบบผมเลยนะครับ ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด นี่ครับ ที เอ็น ที มันจะไม่นี่ครับ แล้วก็คุณก็ใส่ ที เอ็น ที ตามสบาย อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เลยครับ จะเอาให้เพื่อน ตายแบบแบบไหนครับ แบบ แบบเดเป็นขี้หรือเป็นอะไรเลยครับ เป็นโกโก้คั้นเลยครับ นี่เดี๋ยวใส่แบบนี้ครับ แต่ ห้ามวางใกล้ redstone นะครับ ไม่งั้น ที เอ็น ที มันจะติด นี่ แต่ คุณห้ามทำอย่างนี้ครับ คุณต้องวางปกปิดด้วย เดี๋ยวเพื่อนมารู้ว่าพวกเราแกล้งนะครับ ก็ปิดปิด ปิดความลับครับ เฮ้ยนั่น diamond นี่ถ้าเพื่อนมานะครับ ขุด ถ้าเพื่อนไม่เปิดเสียงก็ไม่รู้ครับ เพื่อนก็จะเดินไปโอ้นะครับ โอ้เครื่องเครื่องผมไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เลยแหลกกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เนี่ยแหละครับ วิธีการแกล้งเพื่อน สำหรับวันนี้ก็อำลานะครับ อย่าไปบอกใครนะครับว่า จะไปแกล้งเพื่อนคนนั้นก็อย่าไปบอกนะครับอย่าทำมีพิรุธอะ ถ้าจะแกล้งครับแล้วก็พอเขาพอเพื่อนตายก็ไปดูของมาเลย แต่ถ้าโดนระเบิดอาจจะไม่ได้ของนะครับ ก็สำหรับวันสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ